Putih pohon ni.
นะครับ วันนี้เรามาแปลง
Kalu mek di ni,
สุกิปรีสกาแยครับ เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพคลองปีนัง เบลลี่ ลองให้ วันนี้เรามาดูก็คือติดเยอะมาก เราต้องขอความรู้จากเบลลี่หน่อย ลองอธิบายขั้นตอนการจัดการของท่านหน่อยครับ
Mek di ระยะ เหยียด tinu dah.
Mek di
ระยะ gapo
เหยียด tinu lagi, ha.
ระยะดอกก็
ทางดิน ทางดิน apa ทางดิน
อ๋อ ทางดินก็ตอนนั้นไม่มีการใส่ปุ๋ยทางดิน
ช่วงดอกไม่มีการใส่ปุ๋ยทางดิน
ทางใบก็ฉีดตามที่เราไปอบรมของกองปิดทอง
ฉีดอะไรบ้างครับ ฉีดแค่ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ฉีดแคลเซียมโบรอน แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดแมกนีเซียม แล้วก็อะมิโน แล้วก็ธาตุอาหารรวม
ฉีดกี่ครั้งครับตั้งแต่
เอาช่วงดอกฉีดกี่ครั้ง
เอาช่วงดอกก็ฉีดประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ห่าง pagi. ห่าง
15 วันครั้ง
15 วัน
ก็สี่ครั้งก็พอดี
Air you mano air? You mano ni? Kau cuma duk marah tu air mano air tu? Cukup tak?
ทุกวัน
ทุกวัน
รดทุกวัน
Berapa minit?
ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมง ทุกวัน Pagi petang gitu. Pagi.
Pagi.
Yo mano tu yo duk wi air bek sama-sama bek tu dah. Bo uje mari pun yo tak katuk po sampai yo make puah hati eh. Nah.
โยเคยกินแบบนั้น
Yo เคยกินแบบนั้น
พอฝนมาปุ๊บโยก็ไม่ได้กินแบบ
ดอก กะทันหัน นะ ทันหันดอก Yo kenyek, duk kenyek sokmo panggil. Nah, yo อิ่มตัว sokmo pak ทุเรียน yo tu.
Lepas tu yo pucuk pun yo tak katuk. Tak katuk.
Yo sampai yo ใบเก่า gapo ni. Lepas tu tengok ความชื้น gapo, ado sokmo.
หญ้านี่ตั้ง kena taruh kena boleh.
หญ้าตอนกองออกดอกนะเกลี้ยง
เกลี้ยงlah.
อ๋อ
Kuat dok? Kuat dok?
Dok kuat, tapi
Tapi kau dah tebah, tebah cuci tu dah.
ก็ทาง dulu pada tu semua.
Oh, semua kok.
อ๋อ semua puk.
ก่อน nak wak ดอก dah, semua lah, semua dulu.
พอดูแลระยะดอก ทีนี้ดอกบาน ดอกบานtu adaมีการปัดดอกอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีการปัดดอก ก็ติดดีเนาะ
ติดดี
ติดดี ติดเยอะ แล้วนี่ช่วงผลตั้งแต่หางแย้
Wak
จนมาถึงตอนนี้ ก็ระยะกระป๋องนม
ตอนนั้น
หางแย้
ประมาณหางแย้ก็พ่นยาแล้วก็ทางดินยังไม่มี ก็พอระยะใกล้ๆ ระยะเครื่องเกล็ด
ผลเครื่องเกล็ดนะ
เครื่องเกล็ดก็พ่นยาแล้วก็ใส่ปุ๋ย 4 24 ประมาณ 200 กรัม
อ๋อ ลูกทุเรียนครึ่งเกรดtu ใส่ 4 24 24 ทางดิน ทางดิน
เป็นปุ๋ย 4 24 ทางดิน 2 ขีด
2 ขีด
2 ขีด แล้วมีการพ่นลูกพ่นอะไรไหม
พ่นลูก หลัง ก่อนที่ทุเรียนจะมาระยะไข่แก่ก็โดนเพลี้ยไฟกับไรแดง มาพร้อมเลย
เพลี้ยไฟไรแดง
แล้วก็ใช้อะไรในการฉีดครับ
ตอนนั้นใช้ปุ๋ยเกรด 30 20 30 10 10
10
เพื่อจะเอาใบ
จะเอาใบ
จะเอาใบก่อน
ทำยอด จะเอาใบ
จะเอายอด
อ๋อ ใบโดนทำลายเสียหาย
เสียหายหมดเลย
เสียหาย โดนไรแดง
Semua
กับเพลี้ยไฟ แล้วก็มา
ฉีด 30 10 10 นี่
10 เพื่อบำรุงยอดที่ออกมานิดๆ
เพื่อสร้าง
เพื่อสร้างใบใหม่
สร้างใบใหม่
สร้างใบใหม่
โอเค โอเค
โอเค
ความรู้
ก็เป็นความรู้นะ เพื่อแสดงว่าใบสำคัญที่สุด พอมีใบแล้วก็เลี้ยงลูกได้ ลูกก็ติดเยอะ
โอ้ ใบดกมาก ในขณะที่ต้นอื่นนี่ มีใบเพสละเนี่ย พอยอดนี่ทึบ
แตกยอดเหมือนกัน
เออ แตกยอด
ฐานใบเก่าก็เต็มนะ
มีใบเก่าเลี้ยง
ใบเก่าเลี้ยง
เพียงพอก็เลี้ยงลูกทั้งยอดได้นะ
ปีที่แล้ว CR-V ปีหน้าอะไรครับ หัวเราะ ปีก่อนอนุโชเล่ ปีที่แล้ว CR-V แล้วปีหน้าครับ เล็งยังครับ
BMW
BMW นึกว่าปีหน้าเมียใหม่ ตาย ตาย โอ้ย จบคลิปได้สวยครับวันนี้ โอเคครับ ผมแกสุปอลิญาปอ
Kito nak tebah dah malu kok. Apo okey.
ความชื้น yo ado sokmo.
Sokmo yo พอดี
Malah nebah demo.
Kak, ha, tu. Hidup perhati ya. Buat tengok, tengok hok, kita tengok sak ni tak ado wak po, tak ado tak kampo deh. Kak woh deh.
Tidur kita kat dia kali.
Ha, nanti wak klik kali lah. Kito mai oh lagi. Kak duk nerak capat tika. <laughs>